สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คนเราแต่ละคนนั้นมีแรงดึงดูด หรือพูดง่ายๆว่ามีเสน่ห์ต้องตาต้องใจ เพศตรงข้ามไม่เท่ากันนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ทรงเสน่ห์นั้นมีอยู่มาก ต้องยอมรับว่ามนุษย์เราหลงรูป ยึดติดในลักษณะต้องตาก่อนสิ่งอื่นใด ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าแรงส่งของกรรมเก่านั้นมีอิทธิพลอยู่สูงมากครับ ใครที่เคยทำทานด้วยศรัทธา เคยรักษาศีลด้วยความแน่วแน่ ชาติถัดมาก็จะมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นครับ อย่างไรก็ตาม เสน่ห์ที่จับใจคนในระยะยาวนั้นมิใช่รูปร่างหน้าตา แต่ทว่าเป็นน้ำใจ ความมีเมตตา ความรู้จักพูด ความเชื่อมั่น ตลอดจนท่วงทีกิริยาแม้แต่คนที่มีบุญเก่ารูปร่างหน้าตาไม่ดีนัก ก็สามารถเพิ่มแรงเสน่ห์อันเป็นภายในได้ในช่วงเวลาที่ปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างให้ตั้งมั่น ในทางตรงกันข้าม แม้สวยหล่อเลิศเลอ แต่หน้าดำคร่ำเครียดกับเรื่องตกต่ำทั้งหลาย ทั้งเหล้าทั้งการพนัน ทั้งคำพูดคำจาสารพัดพิษก็ทำให้บุญเก่าทรุดโทรมลงได้ครับ หรือแม้แต่รูปร่างหน้าตายังดี แต่ก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะครับ น้อยคนนักที่ทราบความลับประการหนึ่งของกรรมนั่นก็คือ เสน่ห์มิได้อยู่แค่ที่รูปร่างหน้าตา ท่วงทีกิริยาและการพูดจาเท่านั้น ทว่ายังออกมาจากวิธีคิดด้วยครับ วิธีคิดเป็นของภายในกระแสความคิดจะถักทอรัศมีออกมา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนั่งอยู่นิ่งๆ ใกล้กับบางคนแล้ว คุณฟุ้งซ่านจับจดตามเขา ขณะที่กับอีกคนคุณกลับรู้สึกมีสติ มีความกระตือรือร้น และมีความคิดทางด้านบวก คนฟุ้งซ่านมากๆ จะขาดเสน่ห์ในกระแสความคิด ส่วนคนคิดได้เป็นระเบียบและคิดได้อย่างคนตื่นตัว กระตือรือร้น จะก่อรังสีเสน่ห์ในตัวเอง โดยที่ยังไม่ต้องพูดด้วยซ้ำ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้ครับ รู้ประจักษ์ได้ด้วยตนเอง แต่ทว่าไม่มีใครสังเกตกันได้อย่างชัดๆ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ในตัวเองครับ เพราะพลังจิตตานุภาพและคลื่นความคิดที่เป็นระเบียบ ไม่ฟุ้งซ่านแบบคนทั่วไป ทำให้เวลาผู้ที่มาอยู่ใกล้ มักจะรู้สึกสบายใจและรับรู้ได้ถึงความสงบและมีพลังครับ ดังนั้นขอให้ท่านได้ฝึกจิตใจตนเองให้มีกำลังครับ นานไปท่านจะพบเห็นว่าจิตใจแบบต่างๆมีแรงดึงดูดเหตุการณ์เฉพาะตัว กล่าวคือถ้าจิตสว่างก็จะดึงดูดเหตุการณ์ดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าจิตมืดก็จะดึงดูดเหตุการณ์ร้ายๆไม่เลิกเช่นกันครับ ครับ ก็หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านได้แง่คิดมุมมอง ในการสร้างเสน่ห์ให้กับตนเองนะครับ ซึ่งเรื่องของเสน่ห์นี้ ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเสน่ห์เรื่องของความรักชายหญิงนะครับ แต่ผู้ที่มีเสน่ห์นั้นจะดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต และช่วยเหลือเกื้อกูลกันในด้านต่างๆของชีวิตนั่นเองครับ สวัสดีครับ